กันให้กินแจ่มๆเลยพูดแค่นี้ นี่สภาพนะหน้าเอาป้าเนี่ยไปย่างแทนหมูอะรู้ป่ะ
ทำไมอะคะ
ไปร่วมเชิญป้า
โอ้ย นี่ ไปตามมาแล้วไปตามมาแล้วเอ้ยเจ๊จะเขิน
พอก่อนพอก่อน
เอ้ยไอ้น้องเต็มที่เต็มที่
นั่งก่อนพอก่อนพอก่อน
เขินเขินเขิน
พอก่อนพอก่อนพอก่อน ป้าครับ ป้าช่วยพูดให้หน่อยดิ
พูดอะไรของลือว่าอะไรของลืออีกว่าพูดให้พูดก็พูดไปรอบนึงแล้วไปพูดอะไรอีก
ก็ เรื่องเดียวขอสาวไง
เฮ้ย ขอสาวขอสาว
เมื่อกี้ก็พูดไปทีหนึ่งแล้วก็ถามไม่ยอมบอกว่าตกลงจะให้ขอใคร ฮะ
ก็
อะไร
ลูกสาวของน้าแก้วไง
โอ้ย
อ๋อ
เขินเขิน
ลูกสาวน้าแก้วก็แพรวาสิใช่ไหม ไม่เป็นไรป้าจัดให้
โอ้ยสุดยอดป้า ป้านี่สุดยอดทุกอย่างดีหมดแต่เกลียดจะงอยอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ไปแซวป้าเขาโอ้
คุณแก้วตาครับ ขอได้เมตตายกลูกสาวให้กับลูกชายผมได้ไหมครับ
ป้า ขอให้ลูกไม่ได้ขอให้ตัวเอง
ก็ขอให้ตัวเองเขาจะได้รู้ว่าถ้าเผื่อได้อ้วไปนะอยู่ในโอวาทด้วย
อ๋อ
ได้ไหมขอรับ
เอาไปเลย จะเลี้ยงแล้วไป
ยืนคู่กันเลยยืนคู่กันเลย
ทีเนี้ย งานของพี่ก็เสร็จสักทีนะ
ไม่เขินไม่เขิน
จะไปไหนอะคะ
พี่มีเรื่องอยากคุยกับริสาหน่อย
โอ้ยอย่างนี้มันเสียมารยาทนะคะ
ตอนนี้พี่ไม่สนมารยาทอะไรทั้งนั้นแล้วล่ะ ตอนนี้อกพี่มันจะแตกแล้วรู้ไหม
มีอะไรก็พูดมาค่ะ
คือตอนนี้นะเรื่องกิจกับแพรวาเขาก็ลงเอยกันด้วยดีแล้ว พี่ก็เลยอยากจะถามริสาบ้าง ว่าเรื่องของเราอ่ะ มันจะเป็นยังไง ริสาจะไม่ให้โอกาสอะไรพี่เลยใช่ไหม
ริสาก็ไม่ให้โอกาสพี่พอตลอดนะคะมีแต่พี่พอที่ไม่ฉวยโอกาสนั่นเองนะคะ
ฉวยโอกาสเหรอได้
เฮ้ย ทำอะไรอะคะ
ก็ฉวยโอกาสไง
อย่าทำอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวนี่คะ ไม่รู้แหละยังไงลิสาก็ต้องขอเวลาในการตัดสินใจอีกอะ ถ้าอย่างลิสาเขาก็เรียกว่าสวยเลือกได้
ทำไมอย่างนั้นน่ะ ที่เวลาพี่ไปกับคนอื่นน่ะ ลิสาว่าลิสาบ่นลิสาไม่ชอบไม่ใช่เหรอคะแต่ทำไมลิสาทำเองได้อ่ะ
เจ้าก้อนหิน บอกฉันสิ ว่าชีวิตเนี้ยฉันจะมีคู่ไหมฮะ นี่ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ ตอบมานะจะตอบหรือไม่ตอบ นี่ ใครแอบอยู่ตรงนั้นน่ะถ้าไม่บอกฉันจะฟาดแล้วนะ
โอ้ยผมเองครับอย่าตีโอ้ยเจ็บ อย่าตีผมเลยนะครับ หินบ้าเลยเนี่ย
แล้วคุณมานั่งทำอะไรตรงนี้ล่ะคะ
ก็ไม่มีอะไรทำอะครับ ขืนอยู่ในงานเลี้ยงต่อไปอะ มีแต่จะเห็นภาพตำตาตำใจ แล้ว คุณล่ะครับมาทำอะไรที่เนี่ย
ฉันก็ คงคล้ายๆกับคุณนั่นแหละค่ะ เป็นคนไม่มีความหมาย อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ค่ะ
ไม่จริงครับ คนเราทุกคนมีค่า เราต้องมีความหมายกับใครสักคนหนึ่ง
คิดได้อย่างนั้นก็ดีสิคะ
เอ๊ะ นี่คุณเป็นเลขาคุณดุจดาวใช่ไหมครับ
เคยเป็นค่ะ แต่ตอนเนี้ยอุศนีลาออกมาช่วยฟาร์มกฤษได้ 2-3 เดือนแล้วล่ะค่ะ แต่ตอนเนี้ยกฤษเขาคงไม่ต้องการอุศนีอีกแล้วล่ะค่ะ
ไม่จริงนะครับ ผมว่าไม่จริง คนเก่งอย่างคุณน่ะ ใครๆก็ต้องการอยู่แล้ว คุณจะว่าอะไรไหมครับ ถ้าผมจะชวนคุณมาทำงานกับผม
ทำงานอะไรเหรอคะ
งานหลักนะครับ เป็นเลขาช่วยดูแลกิจการของผม
แล้ว งานรองล่ะคะ
ส่วนงานรองอ่ะคุณต้องช่วย
ช่วยอะไรเหรอคะ
ดูปากผมดีๆนะครับ ดูแล หัวใจ ของ ผม
แหมคุณกวินก็พูดอย่างเงี้ยวัสนีก็เกิดแย่สิคะ
ผมก็เขินเหมือนกันครับ
แหม งานรองเนี่ยน่าสนใจกว่างานหลักอีกนะคะ
พูดจริงๆเหรอครับ
พูดจริงสิคะ เมื่อกี้หัวเป็นยังไงบ้างคะเจ็บมากไหมคะคุณกวิน
เจ็บไม่มากหรอกครับ เพราะต่อให้เจ็บกว่านี้ ผมก็ยอม
แหมคุณกวินเนี่ย
คุณอุศนีก็
ก็คงมี